สวมชีพน้อมเกศาข้าพระบาท อาเศียรวาทจอมบดินทร์ปิ่นเกษี เฉลิมพระชนพระภูมิพลนฤบดี พระบารมียิ่งบุญญาเฟื่องฟ้าไกล กอบอาเกียรราชกิจผลิตโครงการ กรมสร้างสารปราชญ์ผู้ล่าฟ้าสดใส ทศพิธราชธรรมธำรงไทย เรื่องลือไปทั่วล่าน่าอัศจรรย์ ขอเทพไทยไตรรัตน์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นฤมิตพรพราวพร่างสร้างสุขสันต์ พระประสงค์รู้ประสงค์มงคลพลัน ภักดีมั่นขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายวีระเมืองช้าง ผู้อำนวยการสำนักงานศึกษาธิการภาคสาม พร้อมด้วยเหล่าข้าราชการในสังกัด